รศัพท์หมอเรียกมาแล้ว
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ เวลาโดนแบบเนี้ย
ใช่ฮะความรู้สึกอ่ะ
เออ
ขอโจ้พวกผมก่อนก็ได้นะ แต่สไตล์คุณมันกดแก๊งเล็กเดี๋ยวนี่
ใช่ใช่
เพราะตีแก๊งที่มีบ้านไม่เห็นเคยชนะเลยนะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังเสียงอ่อนอยู่เลย เมื่อกี้ยังเสียงอ่อนกับเขาอยู่เลย
คนนั้น
เห็นโดนตลอด
หัวขาวที่มาคุยอะครับ
ใช่หัวขาว
กดแก๊งเล็กด้วย
เนี่ยครับ
โอ้โห
คุณก็น่าจะรู้สึก
พวกมึงนี่แม่งแบบ
เดียวผม
เอาไอ้คน
ปากนี่แม่งแบบ
เนี่ย
ฮัลโหลฮัลโหล
ทรงเยอะๆมาคุยกับ
อยู่หน้าโรงพยาบาล
ที่แบบว่าฟังเราไม่รู้เรื่องอะครับ พูดไม่รู้เรื่องอะที่บอกว่าไม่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 
ไอตัวที่พูดวนๆนะครับพูดแบบวนไปวนมา
โอ้โหแม่งชีวิตโคตรโคตรน่ากลัวเลยว่ะพอมาอยู่กับไอ้พวกนี้แล้วแบบ
ฟังผม
พอมันไม่ค่อยมีอำนาจแล้วแม่งโคตรน่ากลัว
ไม่ไหวเอานะครับ
ดูดิ
ไม่ดิแต่เอแต่เขาอยากได้1-1อะ
ไอแค่1-1กับเราเขายังไม่ไหวเลย
บางครั้งก็กลัวเหมือนกันนะ อย่างเราเองก็กลัวเหมือนกันนะ กลัววันหนึ่งที่ไม่มีอำนาจแล้วก็โดนแบบนี้
ไปหรือเปล่าวะ
แต่ผมอยากจะบอกว่ากลัวที่จะเจอแต่ไม่เคย
ไอ้เหี้ยตอนเนี้ยมึง
แต่ไม่เคยคิดที่จะไม่อยากเจอนะ
ตอนเนี้ย
พอดีว่าผมก็มีเรื่องต้องไปทำเหมือนกัน
ครั้งหนึ่ง ผมก็อยากจะเจอเหมือนกันที่แบบว่า
วิ่งไปแล้วเขา
เนี่ยแม่งเอ้ยมาเป็นสถานการณ์แบบเนี้ย
ต้องไปสู้กับแก๊งที่มีบ้านดีกว่าครับ
กูยืนเป็นเด็กเอ๋อแล้วนะตอนเนี้ย
ไปต่อยกูไปยงชุนกูไป
ลองคิดสภาพแบบลุงแบบ
ใหญ่ถึง
แบบลุงยืนหงออ่ะลุงยืนหงออยู่อ่ะ
ไม่ได้นะ
จริงพี่
ลุงยืนหงออยู่อ่ะลุงยืนหงออยู่อ่ะ
พี่ไม่เคยมองข้ามพี่อยู่แล้ว
ยืนแล้วแบบรอโดนมันแทงอ่ะ ยืนกันอยู่3-4โตอะไรเงี้ยก็รอดูวันนั้นอยู่งั้น
ไม่ผิดนะ
พวกแบบชอบกดแก๊งเล็กก่อน
แบบนั้นอ่ะไฟท่วมผมบอกเลยไฟท่วมเฮ้ยมันต้องมีเว้ยมันต้องมีเว้ยเพราะตอนเนี้ยอย่างตัวเราเองอ่ะเราไม่ได้คนเราไม่ได้พอ ของเรามีแต่คนเราไม่ได้พอ
หรือยังไงดี
ตอนนี้คนเราไม่พอนะเว้ยสำหรับ40กับ8โต9โต10โตเนี่ยไม่พอนะเว้ย
คือรถรอพวกมึงคือรถรอคือรถรอทุกคนคือรถรอทุกคนคุยกัน3คนพอ
อินเวด
รถรอให้หมด
อันนี้จะคุยกันอีกไหมครับ คือถ้าไม่คุยผมจะตีแล้วนะก็จะไม่มีการคุยอีกแล้วนะครับหรอได้ยินเปล่า
ครับว่าไงครับเร็วๆครับเวลามีค่านะ
อันนี้มีอะไรจะคุยกับผมอีกไหมครับ
เดี๋ยวนะเขากำลังมา
อินเวดเรียกแบบเร็วๆหน่อยเรียกให้มันตอนล่าง
เดี๋ยวมึงดูก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงกูขอดูก่อนไอ้เหี้ยมีแก๊งไหนจะมาแจวอยู่บ้างเนี่ย
ไม่เอาดีกว่า
ไอ้พวกชุดไอ้ชุดที่มันไม่ใส่ชุดมานี่มีหนึ่งในแก๊งใครอีกปะเนี่ยฮะมีซีรีส์ทรงซีรีส์ซิกอะไรอีกปะเนี่ย
จอด
ฮะเดี๋ยวแทงกันมั่วโดนอีกเอซไปโดนอีกแก๊งหนึ่งซีรีส์ซิกมาตีเอซเออมึงก็ตีกันทั้งเมืองเลยไหมแค่สองแก๊งนี้แม่งตีกันเนี่ยดีเหมือนกันชีวิต
อ่ะพี่
ให้เวลาคุณอีก2 นาทีนะ
โอ้โห
ไม่งั้นมันนานเกินไปครับ
ว่าไงครับว่าไง
ผมไม่ค่อยชอบรออ่ะ
JK ไม่อยู่ไหนครับเนี่ย เวลาเอา JK ไปแล้วอ่ะ พอเวลาเอา JK ไปแล้วอ่ะวงมันแตกอ่ะดิมึง
วัด
คือกำลังนัวๆกันอยู่กำลังนัวๆกันอยู่เหมือน JK วิ่งไปคนเดียวปุ๊บวงแม่งแตกอ่ะ
แล้วลูกอยู่ไหน
ทุกคนแบบเปรมแบบปองดองกันหมดอ่ะทุกคนปองดองกันหมดอยู่ดีก็แบบลืมเรื่องราวที่เคยเครียดแค้นกันเลยอ่ะ
นี่แต่บอกวันนี้
ใช่เหรอ
เอาไง
ปั๊มแล้วมาใช่ไหม อบอุ่น อกอุ่น
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
อ่ะผมให้ผมพูดอีกรอบไหม
ให้ลูกเขยชื่อลูกไอ้นี่อกไก่ไหม
พูดให้ผมพูดอีกรอบไหมครับ
เดี๋ยวผมชื่ออกไก่ให้
พูดหน่อย
ขออ่ะถ้าใครจะฟังขออินเวดที่ความคิดโตๆหน่อยครับทัศนคติดีๆหน่อยครับไม่เอาแบบฟังแล้วไม่รู้เรื่องครับ
หนูโชคคุณหนู คุณหนูโชคเนี่ยมันไม่เคยมันไว้ลายตลอดเลยว่ะคุณหนูโชคเนี่ย
คุณมาด่าผมทำไมตอนแรกบอกไปแทง
โชคเนี่ยมันแบบ
ตอนแรกบอกแทงตอนนี้ไปด่า
ตอนแรกบอก
สมองกลับมา
แทงแล้วปล้น
ไงเนี่ย
ก็จูโนอยากโดนกดจัง
แทงแล้วปล้นแล้วคุณคืนของผมยัง
คืนแล้วครับคืนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอเสียงตึงโยเสียงตึงโย
ด่าผมทำไม
ผมด่าคุณตอนไหนครับ
น้องน้อง
ผมด่าว่าอะไรครับ ผมด่าว่าอะไร
น้องๆได้ยินเข้าไปอีก
อะไรนะครับผมอะไรนะผม
มันบอกว่า
คนพูดเอง
พี่ด่ามันอ่ะพี่
ครับผมพูดเองผมบอกว่าเอาแม่งเลยปะไหลสัตว์พูดเองครับพูดกับพี่เอ็นดูครับ ใช่ใช่ผมพูดเองคำนี้
ไอเรื่องพูดอะผมไม่รู้หรอกแต่คือ
แล้วผมก็ถามหน้าบ้านว่า
มันมาบอกผมไง
ไม่แล้วผมไปถามหน้าบ้านว่าเวลาผมพูดเนี่ย ต้องถามใช่ผมต้องเอ่ยชื่อแก๊งด้วยใช่ไหม น้องคุณแทงผมเลย
ไม่ครับ ไอที่แบบแทง
ไปพี่ขึ้นรถเถอะ
หยิบอาวุธไง
บอยทำไมแก๊งมึงเป็นตัวแถมวะเนี่ย
โอ้ย
มึงอย่าให้แก๊งเป็นตัวแถมดิกูขอร้องเถอะ
ทำอะไรอ่ะเดินควักอาวุธ
มึงอย่าให้แก๊งเป็นตัวแถมได้ปะ
ไม่แถมหรอก
ผมยังคุยกับคุณดีๆอยู่เลย
แน่ใจเหรอว่าคุยดี
แน่ใจเหรอ
ไม่แต่ช็อตหน้าบ้านผมเห็นพวกคุณควักอาวุธจริงอะช็อตนั้นอะ
ถือก่อนหรือเปล่า
ผมยังคุยกับคุณดีๆอยู่
เดินเข้ามาถามแบบแล้วด่าผมทำไมเดินเข้ามาถามไอ้นั้นเรียกคุยดีครับเดินควักอาวุธมาถืออาวุธจ่อหน้าครับ
ไอ้ทรงผมแสกกลาง
อย่างนั้นเรียกคุยดีใช่ไหมครับ แล้วคนไหนด่าครับแบบคนไหนด่า
อย่าเสียงสั่นนะครับอีเวนไม่ต้องเสียงสั่นนะ
เนี่ยผมไม่ได้ถอดหน้ากากผมด่าเอง
เครียดโคตรล้อหลอกเขาเลย เสียงสั่น
คนไหนด่าวะ
เสียงสั่น
คุณอินเวดคุณอย่าเสียง
นอกไม่ออกคนในก็
ไม่เอาอย่างงี้มันนอกเรื่องแล้วครับที่ผมมาถาม
เอาในเรื่องเลย
ผมก่อนไหมครับ
เสียงสั้น
เอแซเขาก็อยากอยู่ต่อแล้วใช่ครับเอแซเขารออยู่นะ
ใช่ครับคุณอินเวด
ไปคิดก่อนก็ได้ครับ
เรารอได้แต่เอแซรอไม่ได้แล้ว
มึงเคยเห็นครับ
โดนในโรงพยาบาลนั่นในอีเวนต์
ไม่เคยอ่ะ
ให้แค่2 นาทีนะครับ
ตำรวจ13แค่นั้นแหละบอกฝากไว้คิด
เย้ตำรวจ13บอกไว้คิดใครพูดวะ
มันเจอเรื่องเราโง่ไง
ตอนนี้ใครคุยกับใครผมยังไม่รู้เลย
โง่เหมือนกัน
ใครคุยกับใครบ้าง
บอยบอยบอยถึงคิวแล้วบอยบอยบอย
อันนี้จะคุยไหมครับ
บอยถึงคิวแล้ว ตัวละครบอย เทคหนึ่งเริ่ม
เอซผมว่ารอคุยที่7 บาทดีกว่าครับ
ไอ้เหี้ย
ได้ครับ
กูว่าแก๊งมึงเปลี่ยนหัวหน้าดีกว่าไอ้เหี้ยบอยกูว่าไม่ไหววะ
ใช่
ผมไม่จบครับ
ว่าไอ้บอยไม่ไหววะ
ได้
ก็ดูก็รู้แล้วครับว่ากดแก๊งไม่มีบ้านนะครับ
ได้ครับ
ไอ้บอยไม่ไหววะ
ผมไม่เชื่อ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ครับ
ต้องเอาตัวปากแซบมาไว้
แกไม่มีบ้านไม่เคยชนะเลยนี่หว่า
ชนะเป็นไหมเนี่ยชนะเป็นหรือเปล่า
ชนะเป็นป้าสนุกเขาว่าชนะเป็นป้า
เย็ด
เขาบอกว่าเอแซเดี๋ยวรอคุย
แทงเลยนะวิ่งไปแทงเลยนะ
ที่เหลือเขาไม่จบ
ฮัลโหล
เอาอะไรนะ
ฮัลโหล
มึงเจอกูแน่
ใจเย็นใจเย็นตำรวจ
แป๊บนึงขอคุย7แบบมาคุย7แบบแป๊บนึงขอปรึกษาสุดท้ายแป๊บนึง
ไม่ระหว่างนี้เรา
ฮัลโหลครับพี่
คือระหว่างนี้
ออกมาก็จบแล้ว
เอ้ยมึงไงต่อตอนนี้มึงได้เปรียบแล้วมึงได้เปรียบแล้วมึงได้เปรียบแล้ว
ผมน่าจะเอาอะครับ
แต่ผมว่า
ครับพี่ส
ว่าผมว่ากระซิบนะ
พี่สมพี่สม
พูดเลยบอกว่า
โอ้โหไปสมฉุยด้วยไอ้เหี้ย
ครับ
อะไรนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ดูกันดูกัน
มันก็รอเรื่องเข้า7 บาทดีเว้ย
ไม่ไปไรปรึกษาพี่สมได้
มันด่ากูแน่มันด่ากูแน่กลัวกลัวกลัวมันด่ากูแน่มันบัฟกูแน่
มึงเลิกแอบอ้างแน่บับมึงแน่
ไอ้เหี้ยจุก
เลิกแอบอ้าง
เจ็ดต้องงานเจ็ดเจ็ดต้องงานเจ็ด
กลับบ้านก่อนเขาร้อง
ฟังสมนะ
กับซุนที่เหลือผมไม่จบนะครับ
ฟังพี่สม
แล้วทำไมต้องร้องเรื่อง7 บาทอะไรกัน
ก็มันตีไปมันก็แพ้ไง
ก็รอ7 บาทเรียกกันเลย
ตีไปมันก็แพ้
จุกหาจริง
เฮ้ยเจ็ด
ไอ้เหี้ยจุกหาจริง
เอาเราอ่ะพี่มันจะเอาเรา
ไอ้เหี้ยจุกหาจริง
กูบาปที่หนึ่งเพื่อนแห่ง
ไม่
ไปรอ
ไม่มึงฟัง
ไอ้เหี้ยจุกหาจริง
ฟังกูนะ
บาปแห่งความเกี้ยวโกรธ
ถ้ามึงล้มหูมึงชานะล้มหูชานะล้มหูชานะไอ้สัส
คนละเรื่องเลยไอ้เหี้ย
ถ้าล้มหูชานะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันคุยจริงจังนะ
พี่สม
ว่าไง
อันนี้น้องพี่นาลายนะครับบิลลี่
ครับผมครับ
ผมอยากถามหน่อยว่า คืออย่างเงี้ยถ้าผมไม่เรียกอะไรเขาเลยผมตีจนกว่าเขาจะงอมได้ไหมครับถ้า7 บาทจะให้จบผมก็ไม่จบ
อืม
ไอ้มีสบู่มีใครมีสบู่คือไม่เรียกอะไรแม้แต่อย่างเดียวเลยครับ
คุณหมอครับ
ตี
รีหลอดในโรงพยาบาลได้พร้อมเลยทีเดียว
คุณหมอ
มีสบู่ไหมครับ
เอ้ยกูจะคุยกับหมอหมอมีสบู่
โอ้มันเป็นไม่มีใครมีบ้าง
หมอ
คือถ้าสมมติว่าเหมือน
กูไปซื้อก็ได้วะ
ครั้งที่แล้วอ่ะพวกผมก็โดน
อันนี้เข้าใจ อันเนี้ยเคย
ครับ
เคยเอาเข้าที่ประชุมไปแล้วทีหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอคุยกับแป๊บนึง
ไปคุยกับเคออนไปจะ2-2เหรอ
รับบทชาวบ้านสี่
ใครพูดอะไรครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวขอโทษ
ได้
ก็ได้ยิน
ผมพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ตอนนี้มามีปัญหานิดนึง ก็คือ
ปัญหาอะไรครับ
ทางฝั่งของตัว ASAP เขาไปมีเรื่องกับ Invade มันเป็นปัญหาเดิมก็คือ คราวเนี้ยเขาก็น่าจะจำ ASAP ได้ใช่ไหมรอบก่อนที่เขาบอกว่าทางจะกับ LGR เขาก็ยังไม่ได้เล่นเลย แล้วคราวนี้เมื่อกี้เขามาปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าสมมติว่าเขาจะเล่นก่อน เขาจะเล่นอ่ะ แต่เขาไม่เรียกอะไรเลยอย่างเงี้ย แต่เขาจะเล่นอ่ะ เขาก็เลยมาปรึกษาว่า กรณีแบบเนี้ยเขาจะทำได้เลยไหมหรืออะไรยังไง ตอนเนี้ยยังไม่ได้บอกเขายังไม่ได้
เขา นะเขาหมายถึงเขาจะตีอินเวดเหรอ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
คือเขาก็มาถามว่าทำได้เลยไหมอย่างนี้เหรอ
เขามาถามก่อน แต่ยังไม่ได้บอกเขาไปนะว่าได้หรือไม่ได้ ยังไม่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรยังไม่อยากจะไกด์เขาว่าเขาทำได้หรือเขาทำไม่ได้ ต้องให้เขาไปจัดการกันก่อน อย่างนี้เราควรจะจัดการยังไง
คือยังไงนะคะ ไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่ได้ยินเหรอ ได้ยินปะ
ขออีกรอบได้ไหมได้ยินได้ยินได้ยิน
ไม่ก็คือเอาง่ายๆคือเขามีสองแก๊งตีกัน แต่
อืม
อีกแก๊งหนึ่งอ่ะคิดว่าอยากจะไปคุยกับเจ็ดบาปก่อน แต่อีกแก๊งหนึ่งบอกว่าไอ้เชี่ยคุยเดี๋ยวก็ไม่ได้ตีอีก ไม่ได้จบอีกนึกออกใช่ไหมจะต้องมานั่งรอคุยกันอย่างเดียวนึกออกใช่ไหมอ่ะไอ้แก๊งที่อยากตีเนี่ยเขาเลยพอดีมาเจอเขาก็เลยมาถามว่าเฮ้ยเขาสามารถทำได้หรือเปล่า
เขายังไม่ได้ส่งเรื่องมาเราก็ยังไม่ต้องไปยุ่งไงคะบอกแล้วว่าต้องให้มันถึงสุดๆก่อนแล้วค่อยรับเรื่อง ก็เป็นตามนั้นอ่ะเขาจะตีก็ปล่อยปล่อยกันไปจนกว่าอินเวจะมาแจ้งอ่ะ
โอเค ไม่เผื่อเขาจะไปแจ้งคุณไง เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าผมไม่สนใจอยู่แล้วว่าเขาจะตีกันยังไง
ทีนี้เราบอกแล้วว่าไงคะที่วันนั้นเราคุยกันอะว่ามันต้องถึงขั้นสุดจริง ๆ แบบ จบจะอะไรอะค่อยว่ากัน คือถ้าเขามาแจ้งเรื่องให้ทราบก็คือแค่แจ้งเรื่องให้ทราบเฉยๆแล้วถ้าเราแบบเขาตีกันด้วยสาเหตุอะไรเราไม่รู้เราไปห้ามไม่ได้ก็ต้องปล่อยเขาตีกันไปตามนั้นอะ
โอเค โอเค
ถึงเวลาที่แบบว่าอินเวดไปขอจบเน้นนะว่าขอจบแล้วมีต้องดูว่าเขาขอจบจริงๆนะไม่ใช่แบบเหมือนแค่มาฟ้องเพื่อให้เรื่องมันจบนึกออกใช่ไหม
เข้าใจ
สองครั้งที่ผ่านมามันจะเป็นการแบบเหมือนประมาณ
มาฟ้องก่อนเพื่อให้เบรก
ใช่
ใช่ทุกครั้งเลย
อันเนี้ยต้องให้เห็นว่าเขาขอจบจริง ๆ แล้วเรียกแล้วไม่โอเคถึงค่อยว่ากัน
ตรงเนี้ย
โอเค โอเคงั้นก็เข้าใจตรงกัน โอเคครับ
ครับผม
โอ้โห ตายแหมอมี2ไร่ไงตอนเนี้ย
เดี๋ยว มานี่ ก็คือเอาง่ายๆทุกครั้งที่เอาไปไกลๆหน่อย ทุกครั้งที่มีเรื่องกัน ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งฟ้องทุกอย่าง ไปเคลียร์กันก่อนไม่รู้คุณจะเคลียร์กันด้วยรูปแบบไหนไม่ว่าจะเป็นคุยหรือไม่คุยหรือเจรจาหรืออะไรเองก็ตามคุณไปเคลียร์กันมาก่อนจนถึงที่สุดจนถึง final แล้ว เรามีหน้าที่เจรจาไกล่เกลี่ยเรื่องที่มันไม่สมควรเรื่องที่มันเรียกเยอะจนเกินไป
อย่างถ้าตีกันไปเรื่อยๆตีกันไปอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ยพวกผมก็เสียหายเยอะเขาก็เสียหายเยอะผมสิทธิ์ที่จะเรียกเยอะได้ไหมครับ
ได้ดิตามเห็นสมควรเลย ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าตีกันจนเสียหายเยอะแล้วอ่ะมันจะไอเรื่องต้นเหตุนั้นอ่ะมันจะเป็นเรื่องอีกเรื่องนึง นึกออกใช่ไหม
ได้ครับ
ไอ พวกเขาเรียกนะพวกที่เสียหายอะไรอันนั้นอาจจะต้องเอาเข้ามาคิดเพิ่มเติมด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าอ่ะโอเคเขาได้สู้เขาได้ป้องกันตัวเขาได้อะไรแล้ว แต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าทางอินเวดเขาแบบ เขาไม่เอาอะไรเลยจริงๆอ่ะแบบเขาไม่เอาอะไรเลยอ่ะเขายอมแบบยอมจนแบบ ยอมจนถึงที่สุดแล้วนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีปุ๊บ พอบอกว่าเราจะตีหรือว่าเราตีไปแล้วแล้วเขาก็รีบมาแจ้งอันเนี้ย เราคงจะไล่ให้เขากลับไปเคลียร์กันก่อนจนถึงที่สุดแล้วจริงๆ
ใช่ใช่อย่างน้อยก็ให้ของมันหายหรือว่ามันมีอะไรเสียหายก่อนนะไม่ใช่ยังไม่ได้เล่นเลยแล้วก็ขอจบอ่ะ
เพราะอย่างนั้นเราไม่รับแล้วเราคุยกันเราประชุมกันเป็นรอบที่แล้วแล้วก็เพราะว่าทางฝั่งเอซเนี่ยแหละ ก็มาบอกกลัวว่าเดี๋ยวแบบยังไม่ได้เล่นเลยแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยถูกไหมรอบที่แล้วเรามาพูดแบบนี้ถูกไหม
ใช่ครับใช่
ก็อย่างนั้นก็คือก็เห็นด้วยนะเพราะว่าหนึ่งคือไม่งั้นอ่ะทุกแก๊งอ่ะแม่งก็จะมา มุ่งมาตรงนี้เพื่อให้เราเบรกทุกอย่าง
ใช่ใช่
โดยที่ยังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้ทำอะไรเลยเราเลยต้องการให้ทุกคน ไปเคลียร์กันแบบจริงๆเว้ยไปเคลียร์กันแบบ ทุกอย่างอ่ะมึงมีความเสียหายมึงมีนู่นนี่นั่นแล้ว จนทุกอย่างมันมาก ถ้าสมมุติว่าโดนทั้งสองฝั่ง จนมันมากเกินไปอ่ะเรามีเงินกองกลางที่จะคอย support พวกนั้นอยู่แล้ว เราก็อาจจะ ดูความเหมาะสม ว่าจะช่วยอะไรยังไงได้บ้างหรือว่าลดหย่อนอะไร กันได้เราน่าจะเป็นเคลียร์เรื่องตอนจบมากกว่า แต่ส่วนเรื่องที่คุณไปหาเรื่องกันหรืออะไรกันอ่ะอันนั้นก็เรื่องของคุณแล้วแต่คุณเถอะ
ได้ครับได้
โอเคครับประมาณนั้น
ขอบคุณครับพี่สม
โอเคครับ